วันนี้มาถ่าย มาปล่อยปลาครับวันนี้เป็นบุญ บุญข้าวสากครับว่าเนาะเป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็เลยมาปล่อยปลาวันนี้ยี่สิบห้าตัวนะครับ ทุกทีก็จะปล่อยประมาณสิบเก้าตัว วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นฝนเป็นบรรยากาศฝนกำลังตกพอดีฝนตกปล่อยๆนะครับ ปกติแล้วบุญข้าวสากเนาะฝนจะตกนะครับ เพราะว่า เป็นการเปิดโลกทั้งสามนะครับ เป็นการประพรมน้ำพุทธมนต์เพิ่นว่าเด้เทวดาเพิ่นรดน้ำมนต์เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เลยฝนตกปล่อยๆวันเข้าพรรษานะครับ วันออกพรรษาเนี่ยครับ ก็จะมีฝนตกทุกปีนะครับ ผมนี่น้ำ เขาปล่อยอันนี้เป็นน้ำน้ำโดมนะครับ เพราะว่าเขาเขาปล่อยเขื่อนยางก็เลย น้ำไหลปกติแล้วน้ำจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยมาปล่อยนะครับ ผมวันนี้ยี่สิบห้าตัวนะครับ ผม โอ้
ไม่ค่ะว่าจะไม่มัน
อ่ะถืออันนี้ให้หน่อย นี่สามารถอย่างดีนะครับกลัวมันอันเนี้ยเพราะว่า เล็บก็หายเล็บ นะครับ อืม อืมครับยี่สิบห้าตัวนะครับผม ระวังเด้อระวังมันจะลื่นนะ น้ำลึกอยู่นี่ไม่ใช่ไม่ลึกนะครับ น้ำลึก
ไปไปวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะวันเขาสากเด
โอ้นะครับยี่สิบห้าตัวนะครับวันนี้เนอ อายุรอดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอ่ามีอายุยืนยาว
้ออยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภั
นะครับโอ้โหน้ำวันนี้น้ำ
ยไป เอา
น้ำดีมากเลย
เอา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 
โอ้เดินเด็ดตัวไหนเพิ่นเพิ่งบ่ลงมานี่
เอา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  เอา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 
น่ะโอ้น้ำ
โอ้ย
อุ้ยนั่น วันนี้ฝนตกด้วยนะครับฝนตกปล่อยๆ
มันเจอฝน ป้าอยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยดูแลเจ้าของเด้อ
บรรยากาศฝนตกเลยครับน้ำเย็นดีมากครับวันนี้ ก็เลยมาทำบุญนะครับทำ
เออเออฝนตก
ฝนตกมากเลยนะครับวันนี้อากาศดีมาก ชุ่มฉ่ำรดน้ำมนต์ นะครับก็เลยมา ปล่อยปลาดุกนะครับผมปล่อยปลาดุกวันนี้ เดินขึ้นบันไดก็หลายขั้นอยู่
โอ้ยเหนื่อย
ตรงนั้นก็จะเป็นพระใหญ่นะครับพระใหญ่วัดแสงเกษมนะครับ เป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเดชอุดมนะครับ พอดีท่านนายอำเภอนะครับอำเภอเดชท่านได้มาบูรณะนะครับปรับปรุง ให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแห่งใหม่ของอำเภอเดชอุดมนะครับ อีกไม่นานก็จะสวยงามนะครับ อันนี้เดินขึ้นมา เหนื่อยหน่อยนะครับผม ฝนก็ตกด้วยนะครับผม เขื่อนป้องกันตลิ่งพังแม่น้ำโดมใหญ่ วัดแสงนะครับ ครับ